พี่ถามคำเดียวนะ อะไรเนี่ย ขอ ID ไลน์ ขอลายเซ็น ใครให้เขียนเรียงความครับผม ฮะ โอ้หนูขอขนาดนี้ตัดมือพี่ไปเขียนเลย มาเซ็นเอางี้สิเพื่อไม่ให้การเสียเวลาคนอื่นเขาดูอยู่พอพี่เซ็นเสร็จปั๊บถ่ายเอกสารขาย เราต้องเป็นนักธุรกิจ โตไปได้มีเงินใช้ เอาถ่ายเอกสารแจกกันลูก เหมือนกันเอาพี่เซ็นให้เหมือนกันฮะไม่เอาจะเซ็นให้ ใช่ใช่ปะ พี่ถามคำเดียวพ่อกับแม่ใครรู้ก่อน ฮะ พ่อแม่มาไหมลูก พ่อแม่รู้ไหมดีกว่า รู้อยู่แล้วใช่ไหม เหรอ เอาข้างหลังนะใจเย็นๆนะครับผมขอเซ็นแป๊บนึงนะฮะน้องๆขอมานะครับ พอเนาะพอแล้วแหละมั้ง ฮะ คือข้างหลังเนี่ยเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนีกันหมดแล้วนะ เอางี้น้องเอ้ย ให้พี่แก้มเซ็นแทนได้ไหม เนี่ยแล้วไปเหวี่ยงพี่ซะแล้วเงี้ย พี่ทำตัวไม่ถูกเนี่ยบอกตรงจะเซ็นดีไม่เซ็นดีนี่งงเหมือนกันเนี่ยฮะ คุยกับผู้ใหญ่บ้างดีกว่าผม อะไรนะฮะ จำอะไรนะครับ คุยกับกำนันได้ไหมไม่ต้องคุยกับผู้ใหญ่แฮ่ อุ้ย ตรงนี้ตลกจังเลย ดีมากดีมากทางนี้มีสักมุกไหมทางนี้ มีขายสักมุกไหมทางนี้ อะไรครับ มีของขวัญมาฝากอะไรครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยเฮงๆในวันปีใหม่ นางสาววันเพ็ญฤทธิรณยุทธ ออมสินหรือคุณออมนั่นเอง ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการ์ดใบนี้นะครับผม แม่ น่ารักมากคนอื่นไม่มีอะไรใช่ไหมฮะ นี่ที่อ่านยาวๆแค่รออยู่ครับรอทางไหนมีอะไรโอเค มาถึงเพลงสุดท้ายกันแล้วนะครับผมที่จะได้ฟังผมวันนี้เดี๋ยวจะมีพี่สาวของผมออกมาใครรอพี่แก้มอยู่ส่งเสียงไหมฮะ ขอบคุณสำหรับ เสียงโห่ต้อนรับพี่แก้มด้วย เอ๊ะหรือขับไล่ผมครับผม อย่าเพิ่งไล่ขออีกเพลงหนึ่ง ผมชอบจังเลยคนแบบนี้นะฮะชอบจังเลยคนที่ทันกันอย่างนี้นะครับน้อง หนูถ่ายวิดีโอหนูไปแคปเอาดีกว่าลูก หนูจะเอาเยอะขนาดนี้เพลงต่อไปครับผมเป็นเพลงของลาบานูนนะฮะใครเป็นแฟนลาบานูนบ้างฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายขอบคุณจริงๆฮะ เป็นแฟนวราวุธ เคลียร์กับลูกข้างหลังหรือยัง ฮะ เอายอมรับว่ามีลูกแล้วด้วย แรงนะครับผม สามีอะครับสามีไปไหน แล้วมีลูกได้ไงสามีไม่มี ทิ้งสามีไปแล้วเราทิ้งสามีหรือว่าสามีทิ้งเรา เราต้องทิ้งเขาเพราะอะไร เพราะผู้หญิงอย่าหยุดสวย โอ้ บอกตรงอยากพาคุณพี่เข้ากรุงเทพมากเลยอะ ไม่ได้พามาอยู่ด้วยนะพาไป Slim Up Center ก่อนตอนนี้แล้ว อ๋ออย่างนี้ของดีนี่อยู่ราชบุรีป่ะคนราชบุรีป่ะครับ ของดีโคราชยิ่งกว่าผัดหมี่กับพี่นี่แหละใช่ป่ะ เลิศเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะเพจเพจเพจจริงๆครับผมเพจเลย ผมจะได้ร้องไหมครับเพลงต่อไปของผม ผมคุยอยู่นี่แหละครับผม เพลงต่อไปไปพบกับแพ้ทางครับ เวทีมันเยอะครับผมไม่รู้จะเดินไปทางไหนเลยฮะ อยากลอง นั่งร้องนะนั่งร้องนั่งร้องทุกคนมือมามือมือ อ้าวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ลืมเนื้อครับผม ใครช่วยบอกผมทีมันขึ้นยังไง อ๋อทำไมเธอต้องยิ้ม music music ครับผม จำได้แล้วจำได้แล้ว เราต้องทำเป็นตลกกบเกลื่อนไปก่อนครับผม ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ผมจะบ้า แล้วก็เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหม เธอว่าใครเดือดร้อนพร้อมกันทุกคนก็ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ไม่เอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้ง เพราะเธอจะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no no คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป ทุกคนก็เหมือนเธอ รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ก็ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ไม่เอาแต่เพลอไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้ง เพราะเธอจะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no Yo, come on man, everybody put your hands up here. จะเอาไงกันดีเล่ากับ เอาไงกันดีเล่ากับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอเพราะฉันแพ้ทางคนอย่างเธอคนอย่างเธอ อยากบอกเธอสักครั้ง บอกเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no no จะเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดว่าแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ หลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณมากครับ แม่ ฮะ หนูเอาไปทำอะไรถามจริงเลยเซน ฮะ อย่าให้พี่เห็นนะว่ามันไปอยู่ที่ ถังขยะใช่ถังขยะ ใส่กรอบเลยเหรอ ขอบคุณมากนะ โอเคขอบคุณมากครับรับของก่อน นี่ไดโนเสาร์เพื่อนกันครับ ปกติมีคนเรียกว่าตั้มทีเล็กครับผม ไปกินกันให้ฟันผุนะฮะ นักร้องคนต่อไปที่ทุกท่านจะได้พบนั้น เขาคือผู้หญิงตัวเล็กๆใสๆวัยรุ่นชอบ แต่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบเขา ไม่ใช่ หลายคนชอบให้เขาเสกน้ำแข็งนะฮะบนเวทีเขาคือเอลซ่าอันนั้นคือในความคิดของเขา แต่ทางเราทุกคนถ้าเห็นว่าเขาเป็นเอลซ่าจริงๆถ้าเห็นว่าเขาเสกน้ำแข็งได้จริงๆเห็นว่าเขาเป็นเจ้าหญิงจริงๆปรบมือต้อนรับและส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเขาที่แก้มวิชญานีเปียกิจครับ
ใครร้องเพลงนี้บ้างได้บ้างคะ ใครร้องเสร็จแล้วเราได้บ้างช่วยแก้มหน่อยนะคะ มีชีวิต เกิดมาก็เหมือนเงา